ดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนๆน้องๆทุกทุกคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคครับ วันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดครับนำเสนอครับร้อยบนตัดสามสูตรพี่น้องครับ วันนี้ผมจะเอาหลักร้อยตัดกันสามสูตรแต่ละสูตรผมวางไว้อย่างละหกตัว แล้วเอาทั้งสามสูตรมาตัดกันเอาตัวที่ถูกทั้งสามสูตรมาใช้เป็นหลักร้อยในงวดต่อไปครับ และในวันนี้จะคำนวณจากสิบเจ็ดมกราไปใช้หนึ่งกุมภาเอาใกล้ๆเลยพี่น้องครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วมารับชมกันพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาพี่น้องครับหลักสิบหลักหน่วยผมลงเสร็จไปแล้วนะครับเสร็จจากหลักร้อยแล้วผมชนกันทั้งสามสูตรเลย มาดูวิธีทำครับสูตรที่หนึ่งใช้แสนหมื่น บวกสิบล่างบวกสิบที่หนึ่งบวกรหัสศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สูตรที่สองบวกร้อยสิบหน่วยบนบวกร้อยครั้งที่สองบวกร้อยสิบครั้งที่สี่บวกรหัสศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ส่วนสูตรสุดท้ายครับหมื่นบวกหน่วยล่าง และก็บวกร้อยสิบหน่วยครั้งที่สองบวกรหัสศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก สอง อย่างงวดสิบเจ็ดมกราพี่น้องครับ แสนหมื่น เอาสีแดงบวกสีแดงครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ได้แปดพี่น้องครับหนึ่ง หก เจ็ดได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ผมเขียนใหม่แล้วแหละ จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า ตัวนี้เป็นเลขสามนะครับตัวนี้เป็นเลขห้านะครับอ่ะผมขอแก้แบบนี้ แล้วสูตรที่สองร้อยสิบหน่วยบนครับเอาสีเขียวบวกสีเขียว เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก บวกเก้าอีกครั้งเป็นยี่สิบห้า บวกเก้าอีกครั้งเป็นสามสิบสี่ บวกหก เป็นสี่สิบบวกสามเป็นสี่สิบสามได้ผลบวกเป็นสาม สามบวกรหัสศูนย์ได้สาม บวกหนึ่งได้สี่บวกสองได้หก บวกหนึ่งได้เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง บวกเก้าได้ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สูตรสุดท้ายหมื่นบวกหน่วยล่างหมื่นบวกหน่วยล่าง บวกร้อยสิบหน่วยครั้งที่สอง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบบวกสามได้สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ ผลบวกเป็นเลขสี่ สี่บวกรหัสศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า สี่บวกหกได้สิบเอ็ด สี่บวกสิบเอ็ด ได้ สิบสอง บวกหกได้สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ เมื่อมาตัดกันพี่น้องครับตัวแรกห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เมื่อเรามาตัดกันทั้งสามสูตรเหลืออยู่สองตัวคือศูนย์กับหนึ่งพี่น้องครับเหลือศูนย์กับหนึ่งในหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งกุมภาครับและงวดนั้นออก หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามก็จะถูกศูนย์ตัวนี้พี่น้องครับ จะถูกศูนย์ในหลักร้อยตัวนี้ งวดต่อมาพี่น้องครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สอง สาม ห้า หก ศูนย์ เก้า ตัดกันครับ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เหลือศูนย์ สอง สามตัดกันทั้งสามสูตรและงวดนั้นออกเลยครับสาม เก้า ห้า ก็จะถูกสามตัวนี้อยู่ในหลักร้อยครับ และ ทีนี้จะถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับ สีแดงบวกสีแดงบวกสีแดงเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสองผลบวกเป็นเลขสอง สองบวกรหัสศูนย์ได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่ บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกสองได้แปด สอง สาม สี่ ห้า หก แปดพี่น้องครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งร้อยสิบหน่วยบน เอาสีเขียวบวกสีเขียวทั้งหมดสามบวกเก้าได้สิบสอง บวกห้าได้สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ บวกสามได้ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้สามสิบผลบวกเป็นเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง เอาใหม่นะครับผลบวกเป็นเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม อ่าผิดอีกแล้วพี่น้องครับผมขอแก้ตัวนี้ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ ศูนย์หนึ่งสามสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้วพี่น้องครับ แล้วถ้าเรามาตัดกันนะทีนี้อ่าเหลืออีกสูตรสุดท้ายพี่น้องครับ หมื่นบวกหน่วยล่างสี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์บวกสาม หมื่นบวกหน่วยล่าง สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม ผลบวกเป็นเลขสามพี่น้องครับสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกรหัสหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า แล้วเอาทั้งสามสูตรที่เสร็จแล้วมาตัดกัน สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สี่ เราจะได้ หก แปด จะได้อยู่สองตัวคือสามกับสี่เท่านั้นพี่น้องครับงวดนี้ ตัดออกมาแล้วหลักร้อยอ่ะผมจะมาสรุปตรงนี้นะ หลักร้อยของเราได้สามกับสี่ แล้วหลักสิบที่ลงก่อนหน้านี้ครับ หลักสิบของเราได้ สามตัวเดียวพี่น้องครับตัดออกมาแล้วได้สามตัวเดียว ผมก็จะมาใส่หลักสิบใส่สามตัวนี้ อ่ะ แล้วทีนี้จะมาดูหลักหน่วยเลขหน่วยบนตัดสามสูตรเหมือนกันพี่น้องครับ งวดสุดท้ายตัดออกมาแล้วได้แปดกับสองผมก็จะมาใส่แปดกับสองตรงนี้นะครับ แปดและสอง เราจะได้สามตัวบนอยู่ สองตัวแล้วสามตัวบนอยู่ สี่ตัว อ่ะได้ตัวนี้ครับ สองตัวจะได้สามแปด สามสอง แล้วถ้าสามตัวบนพี่น้องครับเราจะได้ สามสามแปด แล้วก็สี่สามแปด ต่อไปก็จะเป็นสี่ สามสอง สามสองเราก็จะได้สามสามสอง แล้วก็สี่สามสอง ถ้าสูตรของเราเดินต่อจะได้อยู่แค่นี้พี่น้องครับ สองตัวได้อยู่แค่สองหางคือสามแปดกับสามสองเอาสามมาชนตัวนี้ ได้สามแปดและก็สามสอง นี่คือสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งมีนาคมครับถ้าสูตรเราเดินต่อหลักสิบมีอยู่แค่สามตัวเดียว นี่นะครับหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย สองหางคือสามแปดกับสามสอง ส่วนสามตัวบนก็จะได้อยู่สองสี่หางได้สี่หางครับ สี่หางก็จะมี สามสามแปดพี่น้องครับและก็สามสามสองและ สี่สามแปด สี่สามสอง ถ้าให้ผมเลือกตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับในนี้พี่น้องครับ ผมชอบสาม สาม แปดอ่าสาม และก็สี่ สาม แปดครับ ผมเน้นสองหางนี้ครับสามตัวบนนะ อันนี้เน้นหางสามแปด อืม สามตัวบนเน้นสองหางนี้ สาม สาม แปดและสี่ สาม แปด อ่ะผมชนให้ดูแล้วนะครับ และคลิปต่อไปก็จะเป็นสิบล่างและก็หน่วยล่างชนกันครับ ฝากไว้ด้วยครับ คลิปต่อไปที่ผมจะมานำเสนอก็คือสิบล่าง ตัดสองสูตรและหน่วยล่างตัดสองสูตรเสร็จแล้วเอาสิบกับหน่วยมาประกบกันแบบนี้พี่น้องครับเราจะได้สองตัวล่างอยู่กี่ตัวฝากไว้ด้วยครับมาพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณ พี่น้องทุกทุกคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาวันนี้ขอให้โชคดีครับขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะครับ คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ